สวัสดีครับทุกคน หลังจากหายไปนานวันนี้กลับมาแล้วครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่าผมตัดสินใจเปิดบริษัทตัวเองแล้วครับ ซึ่งในคลิปนี้นะผมจะมาอธิบายเรื่องว่าทำไมผมถึงเปิดบริษัทแล้วบริษัทผมทำอะไร เราจะมาคุยเรื่อง company mission คืออะไร the what the why the how อย่างน้อยๆก็ give introduction เนาะสำหรับคนที่ติดตามกันมาแรกเริ่มนะครับ ก็คือสุดท้ายเนี่ยคือเราจริงๆเราคิดเรื่องนี้มานานแล้วล่ะ กับว่าเฮ้ยเราอยากจะทำอะไรที่มันแตกต่างเกิดจากประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาเนาะแล้วเรามองว่ามันถึงเวลาที่เราจะได้ใช้ skill ที่ตัวเองมีหรือสิ่งที่ตัวเองเชื่อในการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะซึ่งจากประสบการณ์ที่เรามีเนี่ย เราทำงานใน environment ที่มันแตกต่างกัน team setting ที่แตกต่างกันเนาะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามองเห็นการทำงานของคนหลาย ๆ คนหลาย ๆ แบบ ความล้มเหลวคืออะไร ความสำเร็จคืออะไร Product คืออะไร คนคืออะไร สร้างทีม setting คืออะไร culture คืออะไรนึกออกไหมแล้วเรารู้สึกว่าเราคิดต่าง เรารู้สึกว่าเราเห็นว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำเราน่าจะทำได้ดีกว่านั้นนั่นคือไอเดียเนาะที่เราคิดมาสักพักหนึ่ง แล้วสุดท้ายมันเหมือนว่าช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเหมือนว่าประจวบเหมาะจังหวะอะไรมันได้พอดีก็เลยแบบเออแบบตัดสินใจทำเลยแล้วกันทีนี้บริษัทนี้เนี่ยชื่อบริษัท SETTEK ครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ผมตั้งใจที่จะทำเป็น software agency จริง ๆ แล้วคำเรียกเนี่ยมันแล้วแต่ว่าเราเรียกยังไงนะ อย่างที่ออสเตรเลียจะเรียกว่า software agency ที่ไทยจะเรียก software house software solution อะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่าเขาจะเรียกว่าอะไร แต่เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราทำอะไร อันนี้เรามาพูดถึงเรื่องประเด็นแรกก่อนดีกว่า จริง ๆ แล้วจดสคริปต์ไว้นะคุยคุยเพราะว่าลืมไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะพูดอะไรบ้างใช่ไหมงั้นแบบคุยสบายๆแล้วก็แบบจะเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะคือเริ่มจากว่า the why ก่อนทำไมเนาะทำไมผมถึงตัดสินใจเปิดเอเจนซี่ที่ไทยโอเคนะผมไม่ได้เปิดที่ออสนะเปิดที่ไทยเหตุผลหลักเนี่ยคือ เรามองประเทศไทยเนี่ยยังมีgap ช่องว่างระหว่างปัจจุบันเนาะกับอนาคตในแง่ของ digitalization เนี่ยอีกเยอะ คือถ้าเทียบกันระหว่างประเทศที่พัฒนาแล้วมากๆ ยกตัวอย่างเช่นอเมริกา ออสเตรเลียอะไรเงี้ย คือระบบ digitalize ของเขาอะมันไม่ได้มาจาก business level นึกออกเข้ามาจาก top down ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะ อย่างออสเตรเลียเนี่ย ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยหลายปีไปทำงานเอกสารไปทำงานราชการไปติดต่อหน่วยงานนู่นนี่นั่นนะไม่เคยถือกระดาษเลย ถูกปะคือทุกอย่างแบบ เขา paperless มานานมากแล้วนึกออกไหมคือ paperless เนี่ยมันเป็น result เฉยๆนึกออกปะ คือ behind อันนั้นน่ะมันคือไอเดียนึกออกปะมันคือว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงต้อง digitalize มันทำอะไร มันให้ ประโยชน์แก่ประเทศยังไง นึกออกไหมทีนี้ในไทยเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย ปัจจุบันเนี่ย โดยตัวเรารู้สึกว่าไทยจริงๆก้าวมาเร็วเหมือนกันนะในช่วงหนึ่งช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าทีนี้แน่นอนแล้วว่ามันยังมี gap อีกเยอะ ที่ gap ที่เราพูดถึงเนี่ยมันเป็น gap ที่ แน่นอนแหละคือที่ไทยเนี่ยตอนนี้หน่วยงานรัฐบาลสังเกตป่ะว่าหน่วยงานรัฐบาลหลายๆหลายๆหน่วยงานเนี่ยก็เริ่มที่จะมี digitalize หลายๆอย่าง อ่ะอย่าง Scan Pay นู่นนี่นั่นระบบ payment system ของไทยที่ถูก implement โดยแบงก์ชาติเองอะไรเงี้ยสังเกตว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะ move แหละเขาเริ่มที่จะ move ไปหา digitalize แหละแน่นอนมันใช้เวลาแล้วมันใช้เวลาเยอะเนาะมันไม่ได้ใช้เวลาแบบโอ้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เป็นไม่ใช่มันใช้เวลานานถูกปะเพราะฉะนั้น เหตุผลคือเราก็รู้สึกว่า ทีนี้เวลาเราประเทศ ที่จะ move ไปข้างหน้าได้เนี่ยเราต้องมองในแง่ที่ว่าเราต้อง move ไปด้วยกันปะสมมุติว่าไม่มีองค์กรองค์กรหนึ่งที่แบบเป็นองค์กรใหญ่แล้วเขา digitalize อยู่คนเดียวเลยนึกออกปะคือมันไม่มีประโยชน์ในองค์รวมแล้วมันมองแค่บริษัทบริษัทเดียวไม่ได้นึกออกปะเราต้องมามองในแง่แบบโหสเกลแบบประเทศนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำเอเจนซี่ที่เรารู้สึกว่า เราอยากช่วยหรือโตไปด้วยกันกับบริษัทที่แชร์ vision กับเรานึกออกไหม เช่นเรากำลังมองอนาคตว่ายังไงนึกออกปะเราไม่อยากที่จะเป็น บริษัทที่เฮ้ยแบบเฮ้ยคุณมาหาผมผมทำซอฟต์แวร์ให้จบนึกออกไหมเราต้องการสร้าง relationship เนาะในนี่คือจุดยืนของในสิ่งที่เราคิดนะ เออและอีกอย่างหนึ่งคือ สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราแตกต่างเราไม่บอกว่าเราแตกต่างกันแล้วกัน เรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เรามอง ที่เราให้ความสำคัญกันแล้วกันพูดแบบนี้ก็แล้วกัน คือเหตุผลนึงคือเรารู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยในฐานะที่เราเป็นคนตั้งบริษัทเนี่ยเรารู้สึกว่า เราให้ความสำคัญกับทีมมากๆเนาะอันนี้เรื่องทีมนี่เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราอินมากคือ เราทำงานมาหลายทีมกับคนหลายคนหลายแบบเนาะ แล้วเรารู้สึกว่า Product ที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ย ไม่มีทางเกิดขึ้นเลยถ้าอยู่ไม่มีทีม setting ที่ดี แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้เนี่ยผมถามคนที่ดูอยู่ก็ได้เอาคนที่ทำงานอยู่ตอนนี้เลยนะมีใครบ้างมีปัญหาที่ทำงานอ่ะพูดแค่นี้แล้วกัน มีปัญหานี่หมายความว่าคุณ happy หรือเปล่ากับที่ทำงานที่คุณทำอยู่ ถ้าคุณไม่ happy ปัญหาคืออะไรถูกปะ แล้วทำไมคุณถึงไม่ happy กับมัน เพราะฉะนั้น แน่นอนแหละแต่ละคนมีไอเดีย แต่ละคนมีเหตุผลแตกต่างกันว่าทำไมผมถึงชอบ setting แบบนี้ทำไมผมถึงไม่ชอบทีมนี้ไม่ชอบทีมนั้น แต่อย่างส่วนตัวผมเนี่ยเราเคยทำงานที่อยู่ในทีมมาก่อน เราเห็นคนที่ manage ทีม เราเห็นคนที่สร้างทีม เรารู้ว่าเราบางครั้งเรารู้ว่าเขาทำอะไร เรารู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น บางครั้งเราก็ไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรถูกไหมทีนี้เรารู้สึกว่า เราชอบการสร้างทีม เรารู้สึกว่าเฮ้ย การสร้างทีมเป็นสิ่งที่มันไม่ค่อย logical เนอะปะมันแบบมันสวนทางกับ งานที่เราทำคืองานซอฟต์แวร์มันค่อนข้างจะ logical มากๆเนอะปะ มันค่อนข้างจะจิตวิทยาเนอะว่ามันแบบมัน human relation อะเนอะปะ ซึ่ง เรารู้สึกว่าเออเราอยากสร้างทีมอะคือสิ่งหนึ่งเลยนะรู้สึกว่าเราอยากสร้างทีมให้คนที่ทำงานกับเรารู้สึกว่า ฉันชอบที่จะทำงานที่นี่นึกออกปะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะ อันนี้พูดไปก่อนนะไม่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่เรารู้สึกว่าเราอยากสร้างทีม setting ที่แบบเฮ้ยคนรักที่จะทำงานที่นี่นึกออกไหม happy ที่จะมาทำงานไม่ว่า passion ของเขาคืออะไร ไม่ว่า motivation ของเขาคืออะไรก็ตาม นึกออกไหม นั่นคือ why โอเคไหม ทีนี้มาคุยเรื่อง mission ดีกว่า company mission คืออะไรจริงๆตะกี้ก็เกริ่นๆไปบ้างแล้ว company mission เนี่ยคือ เราอยากจะ drive business เนาะ businesses หลายเจ้านะ businesses into a better future โอเคไหม with the tool that they trust คือเรารู้สึกว่าการทำซอฟต์แวร์ solution เนี่ยนะ มัน straightforward ถูกปะถ้าคุณคิดง่ายๆนะ สมมติคุณเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วคุณมาหาผมแล้วบอกว่า เฮ้ย ผมต้องการจะ implement ซอฟต์แวร์ตัวนี้ ในการที่จะช่วยธุรกิจของคุณแก้ปัญหาเรื่องนู้นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป ทีนี้ สิ่งที่สำคัญเนี่ยในงานของเอเจนซี่เนี่ยถ้าใครทำงานเอเจนซี่น่าจะเข้าใจ คือ nature ของงานเอเจนซี่เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบ มันจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบ เฮ้ย ผมจ่ายเงินคุณ คุยกันตกลงสัญญากันปุ๊บ จ่ายเงินคุณผมทำเสร็จ deliver จบ ถูกไหม ที่ปัญหาอยู่ตรงนี้ จากคนที่เคยทำงานเอเจนซี่มาเนี่ย ในตัวของ บริบทของ งานที่เราทำ มันไม่ transparent นึกออกปะคือลูกค้าเขาจ่ายเงินเราถูกปะเขาได้ product จบ อันนี้เราเข้าใจได้ซื้อมาขายไปเราเข้าใจ แต่มันไม่ transparent แล้ว มันยากกับการที่ เราส่วนตัวเองเราเป็นคนทำตอนที่เราทำอยู่เนี่ย เราเป็นคนที่ build มันเราเป็นคนสร้างมัน แต่เรารู้สึกว่าบางอย่างอ่ะเราไม่โปร่งใสกับลูกค้านึกออกปะ เราไม่ได้บอกเขาด้วยความเป็นจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราอยากที่จะ deliver งานโดยความโปร่งใส นึกออกปะแม้คือความโปร่งใสไม่หมายความว่าเฮ้ยผมบอกคุณทุกอย่าง คืองาน operation บางอย่างที่เขา detail ต่างๆที่เขาไม่จำเป็นต้องรู้ก็คือเขาไม่ต้องรู้ แต่ว่าความโปร่งใสในที่นี้หมายความว่าเฮ้ยเขาจ่ายเงินมาเนี่ยเขาต้องรู้นะว่า โอเคเขา expect ได้เมื่อไหร่ เราทำงานกันยังไง มันมีสิทธิ์มันเหมือนกับว่าคุณไปซื้อของอ่ะคุณอยากรู้ไหมว่า process ในการทำ product มันเป็นยังไงใช่ไหมบางครั้งคุณก็อยากรู้ถูกปะ เพราะฉะนั้น เรารู้สึกว่า เรา provide tool ถูกไหม software solution คือ tool สำหรับ business เรารู้สึกว่า business ต้อง trust เรา ด้วยไม่ใช่ว่า ชอบในสิ่งที่เรา deliver อย่างเดียวว่าโอเคคุณ deliver product ดีผม happy แต่เขาต้อง trust เราด้วยให้เราเป็นคน deliver มันถูกไหม อีกอย่างนึงคือความตรงไปตรงมาของคนที่ทำงานเอเจนซี่เนี่ยในการขายของเนี่ยในการขาย product เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ยากนึกออกปะเพราะว่าเวลาลูกค้าเดินมาหาเราแล้วบอกว่าฉันอยากได้อย่างนี้ปุ๊บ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 กล้าพูดได้เลยมีไม่กี่คนหรอกที่กล้าพูดว่าอ๋อไม่ work หรอกครับ ไม่มีใครกล้าปฏิเสธนึกออกปะอย่างน้อยๆคือเขาก็ไม่กล้าพูดความจริงว่าสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยอาจจะไม่ make sense หรือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเคยเจอมาแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบอะคือ สมมุติลูกค้ามาหาเราใช่ปะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาคิดว่าเขาต้องการ software solution นี่เขาต้องการอันนี้เลยนะเพื่อแก้ปัญหาเขาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะเรารู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการมันหรอกเว้ยนึกออกปะเรามี solution ให้เขาอะดีกว่าด้วย ประหยัดเงินมากกว่าด้วย แต่ทำไมคุณถึงไม่พูด ถูกปะเพราะว่า solution ของ business มันไม่จำเป็นต้องเป็นซอฟต์แวร์เสมอไป คนที่เดินมาหาเราในฐานะที่เราเป็นเอเจนซี่อะคือเขาไม่มีความรู้เรื่องซอฟต์แวร์ ถูกปะเราขายของให้คนที่ไม่มีความรู้ซอฟต์แวร์ เราพูดอะไรเขาก็เชื่อ แต่เราไม่ควรทำแบบนั้นนึกออกปะมันไม่ควรทำเว้ยถ้าเขาสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้ต้องการ เราก็ไม่ควรที่จะไปเสนอเขา เราควรจะเสนอความจริง เราควรจะเสนอสิ่งที่เป็นความจริงที่เขาควรจะรู้ในฐานะเจ้าของธุรกิจถูกปะเขาไม่จำเป็นต้องเสียเงินกับเราก็ได้ถูกปะนั่นคือความ honest ในการที่เราขายงานนึกออกไหมมันไม่มีประโยชน์ที่คุณจะรับเงินมาแล้วพยายามที่จะ fake solution ให้เขาอะนึกออกปะคืออันเนี้ยเอออันนั้นคือแบบเรารู้สึกไม่โอเคเออเนาะนั่นคือ company mission คร่าวๆ จริงๆไม่ได้คิดแบบไม่ได้คิด phrase หรูๆมาหรอกจริงๆก็แบบพูดไปเรื่อยๆ <laughs> โอเค ต่อไป what คือ what we do เราทำอะไรนะมาพูดเรื่องว่าเราทำอะไรดีกว่า ทีนี้สิ่งที่เราทำนะ คือแน่นอนแหละเอเจนซี่คลาสสิกทั่วไปคืออะไร full stack web application mobile application สิ่งที่เราทำคือเราเอาไอเดียที่คุณมี ถูกปะ bring it to life ถูกไหมไม่ว่ามันจะเป็นไอเดียอะไรก็ตามที่คุณมี เรามานั่งคุยกัน คุณมีไอเดียอะไร ถูกไหมแน่นอนว่าสิ่งคนที่ต้องการทำไอเดีย validation ไม่ใช่เรา ถูกไหมเราเป็นคนที่รับในการสร้างมัน ถูกไหมคุณมีไอเดียคุณมาคุยกับเราโอเคอยากได้อะไร ถูกไหมนั่นคือสิ่งที่เราทำอย่างแรกนะอย่างที่สองก็คือเป็นแน่นอนเป็น custom software integration ใช่ไหมคือเป็นซอฟต์แวร์ ทีนี้ซอฟต์แวร์เนี่ยมันมีหลายมันกว้างมากๆเลย มันแบบมันมีหลายโดเมนมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรอะ CRM HRM ERP ไม่ว่าจะชื่ออะไรพวกนี้แบบ buzzword พวกนี้นะ จริงๆ สุดท้ายแล้วมันคือซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเว้ยเอาพูดง่ายๆ มันคือซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะไอ้พูดได้เห็นภาพ ทีนี้ไอ้ custom software integration เนี่ยมันอยู่ที่ว่าแพลตฟอร์มคืออะไร โดเมนของคุณคืออะไร ใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น สมมุติคุณเป็นบริษัทสมมติคุณเป็น chain ร้านอาหารสมมติคุณต้องการอะไรคุณต้องการ POS หรือเปล่า คุณต้องเข้า accounting software หรือเปล่าถูกไหมนั่นคือ custom software ทีนี้ซอฟต์แวร์เนี่ยมี 2 ประเภท ประเภทแรกคือ custom software ที่ให้ agency เป็นคนทำหรือให้พวก software solution เป็นคนทำเนาะซึ่งมัน custom ตาม needs ของเจ้าของธุรกิจ ถูกปะ สองคือ คุณมีไอเดียว่า เฮ้ย ผมต้องการ accounting software ว่ะ เฮ้ย มีขายซื้อมาใช้ subscription based model มีเลย 30 เหรียญถูกๆ ถ้ามันตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการใช้เลย เพราะว่าเขา target คนที่มี requirement ที่ค่อนข้างจะ standard ถูกไหมแต่เมื่อวันหนึ่งที่ธุรกิจคุณใหญ่ขึ้นมากๆ โตขึ้นมากๆ คุณจะเริ่มมี requirement แล้ว คุณจะบอก เฮ้ย แม่งซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยให้ฉันไม่ได้เรื่องหนึ่ง อีกซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งให้ได้ แต่แม่งอยู่คนละฝั่งอยู่ซ้ายขวาทำไงดีอะถูกไหมสุดท้ายแล้วคุณอยากได้ความสะดวก คุณอยากได้ integration คุณอยากได้centralization ของ data ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามมาสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องมาทำ custom software เองเนาะ นั่นคือสิ่งที่สอง เนาะจริง ๆ แล้วเนี่ยมันค่อนข้างกว้างจะให้อธิบายแม่งเยอะมากเลยนะ อันที่ 3 คืออันนี้ค่อนข้างจะ niche นิดนึง อันนี้คือจากประสบการณ์ที่เคยทำซึ่งไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วเขาทำกันหรือเปล่าจริงๆอันนี้ไม่ชัวร์นะ คือมันเป็น cloud computing solution ในแง่ที่ว่าคือตอนที่ทำเอเจนซี่มันมีบริษัทเจ้าหนึ่งเนาะเขาคือเขามีซอฟต์แวร์อยู่แล้วเนาะ แต่ทีนี้เหมือนกับว่าเขาหมด contract กับตัวบริษัทเก่าที่เขาเคยทำให้ แล้วทีนี้เหมือนกับว่าแอปพลิเคชันของเขาเนี่ย มันคนใช้มากขึ้น แล้วมันมีปัญหา มันติด มันมีปัญหาคือมันช้า มันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เดินมาหาเราแล้วบอกว่าเออเนี่ยปัญหาที่เขามีคือเรื่องนี้นะเราแก้ให้เขาได้ไหมพอมานั่งคุยกันมันกลายเป็นว่าตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยมีปัญหาเรื่องตัวแอปพลิเคชันเองเรื่องโค้ดปรากฏไม่ใช่ ปรากฏเขามีปัญหาเรื่อง cloud เรื่องการ deployment เรื่อง cluster เพราะว่าตอนที่เขาทำเนี่ยลูกค้าเขามีน้อยเขามีแบบ500คน นึกออกปะแบบพันคนแบบน้อยอะลูกค้าไม่น้อยมากไม่เยอะมากเนาะที่พอเขาใช้ซอฟต์แวร์ที่เขาจ้างอีกบริษัทหนึ่งทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยซึ่งตอนที่เขาใช้อยู่ตอนแรกมันก็ work fine ถูกปะเพราะว่าเขาก็ deploy นู่นนี่นั่นไม่มีปัญหา แล้วพอตอนหลังเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาแล้วเพราะว่าลูกค้ามันเยอะขึ้นเรื่อยๆ พอมันเยอะขึ้นเรื่อยๆปุ๊บเราก็ต้องมาแก้ว่าอ๋อปัญหามันคืออะไรถูกไหมสุดท้ายเรามา identify ปัญหา เพราะว่า cluster ไม่พอ node ไม่พออะไรอย่างเงี้ยเราก็มานั่งแก้ใส่ load balancer ยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นงาน cloud ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ซึ่งปัญหามันค่อนข้างจะ niche มากๆ ส่วนใหญ่แล้ว ไม่มีธุรกิจไม่กี่เจ้าหรอกที่ไปถึงจุดนั้นเอาพูดแบบนี้ก็แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เว็บแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะแบกรับ load ได้ค่อนข้างเยอะ ก่อนที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มต้องเริ่มสเกลแล้วอะ นึกออกไหม เออ อันนี้คือ what เนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้ ต่อไปคือ how อันนี้ how เนี่ยเป็นสิ่ง ที่สำคัญที่ what make us different ถูกไหม คือ สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราขายในความแตกต่างระหว่าง software agency แต่ละเจ้าเนี่ยสุดท้ายแล้วอะเอาพูดตรงๆนะสมมติคุณเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ปะ คุณบอกว่าคุณอยากได้ซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งคุณเรียกบริษัทมาสามบริษัทมานั่งคุยกับคุณ มานั่ง pitch กัน ซึ่งจริงๆ ผมไม่ค่อยชอบไอเดีย pitching เท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคุณลองถามตัวเองดูนะว่า สมมติทั้ง 3 คนอ่ะคุณรู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกไว้ว่าบริษัท 3 บริษัทนี้สามารถ provide ในสิ่งที่คุณต้องการได้อยู่แล้ว in detail หรืออันนี้เราไปเลือกอีกเรื่องนึงแต่คือเขาเป็นบริษัทซอฟต์แวร์นั่นคือสิ่งที่เขาทำคุณได้อยู่แล้วเว้ยเขาทำให้คุณได้อยู่แล้วถูกไหมคำถามอยู่ที่ว่าคุณอะไรเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณเลือกคนคนหนึ่ง over the others ถูกปะเพราะอะไรเพราะเขาขายเก่งเหรอ หรือเขา convince อยู่ได้ หรือเพราะว่าเขาขายถูกกว่า ถูกปะมันมี condition หลายเรื่องถูกไหมทีนี้พอคุณมาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยหนึ่งราคา คุณแคร์เรื่องราคาไหมก็แน่นอนราคาสำคัญแต่ว่า to some extent ถูกปะผมยกตัวอย่างให้ง่ายนะ สมมุติคุณบอกว่าคุณมีงบประมาณในการทำซอฟต์แวร์1ล้านบาท อีกบริษัทหนึ่งขาย900,000อีกบริษัทหนึ่งขาย1.2 ล้าน margin ที่แตกต่างกันนะถ้าคุณมีเงินล้านหนึ่งที่จะ spend อยู่แล้วคุณแคร์ว่ามันจะต่างกันแสนถึง200,000ถูกปะมันเหมือนกับว่า สมมติคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งขาย80บาท อีกร้านหนึ่งขาย100อีกร้านนึงขาย75สมมติ คุณแคร์ไหมว่าราคามันต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมคุณไม่แคร์หรอก at that scale อะ at that scale ไม่ doesn't matter ถูกปะเพราะว่าถ้าสมมติคุณมาแคร์เรื่องเงินแสนบาทอะคุณไม่ควรที่จะลงทุน1ล้านตั้งแต่แรก แค่นั้นเองถูกปะเพราะงั้นสิ่งที่ทำให้แต่ละบริษัทแตกต่างอะคือคุณซื้อเขาเพราะอะไรทำไมคุณถึงเลือกบริษัทหนึ่งทำไมคุณถึงเชื่อเขาถูกไหมสุดท้ายแล้วคุณซื้อ because you trust them ถูกปะคำถามอยู่ที่ว่าคุณทำยังไงที่จะเชื่อใจคนคนหนึ่งถูกไหมเพราะแต่ละคนอ่ะมันขายอะไรก็ได้เอาพูดตรงๆนะมันมีคนที่เก่งมากๆในการขายฝันเลยนะแบบพูดเก่งมากพูดจนคนเชื่อไปหมด แต่คำถามอยู่ที่ว่าทำไมคุณถึงเชื่อในคนที่พูดเก่งถูกปะแต่เพราะว่าการขายของพวกนี้มันพิสูจยากว่าคุณทำได้ถูกไหมทำได้ไม่ว่าสมมติเอาคำเหมือนกัน process matter ถูกปะคุณทำยังไง คุณ deliver งานตรงเวลาหรือเปล่า ถูกไหมแต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราแตกต่าง คือจุดยืนหรือ vision ของบริษัท อันนี้ส่วนตัวเรามองว่า เฮ้ย why they do what they do ถูกไหมจุดยืนและ vision ของบริษัทเขาคืออะไร สมมุติว่าถ้าผมต้องไป pitch งานนะ ผมไม่แคร์หรอกว่าไอ้ผมไป pitch แข่งกับอีกสองบริษัทเขาขายถูกกว่านู่นนี่นะผมไม่แคร์ถูกปะเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเขาต้องเลือกเราเพราะเราขายถูกกว่า คุณอย่าเลือกผมเลย มันไม่ work เว้ยเพราะงั้นเราต้องการที่จะ partner กับคนที่เรารู้สึกว่าเราแชร์ vision ถูกไหมเรามองอะไรคล้ายๆกัน เรามองอนาคตคล้ายๆกัน เรามองว่าโอเคเฮ้ยเรามอง process ตรงนี้เหมือนเหมือนกันถูกไหมเราต้องการจะแชร์ตรงนั้น สิ่งแรกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราแตกต่างคือความซื่อสัตย์ถูกไหม honesty เป็นสิ่งที่สำคัญมากถูกไหมแล้วจริงๆมันเป็นสิ่งที่พูดยาก เพราะว่าเซลล์ส่วนใหญ่ไม่ค่อย honest เซลล์ที่ honest ก็มีคำถามอยู่ที่ว่าถ้าคุณฟังแล้วคุณชอบไหมคนที่ honest กับคุณ แต่คุณอย่าลืมนะ บางครั้ง honest มันคือสิ่งที่คุณไม่อยากได้ยินเว้ย งั้นคุณต้องมาดูว่าเฮ้ยคุณชอบคนที่พูดแบบไหน อย่างส่วนตัวผมไม่แคร์ ผมพูดตรงๆ ถูกไหมถ้าบอกว่าเฮ้ยคุณไม่ได้ต้องการมันหรอกผมก็พูดว่าคุณไม่ต้องการมันถูกไหม ประเด็นที่2คือ quality ทีนี้ขออธิบายนิดนึงเรื่อง quality อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญคืองานซอฟต์แวร์เนี่ย quality วัดยาก อันนี้พูดตรงๆ ในฐานะที่เป็นคุณเป็นลูกค้า คุณเป็นลูกค้าเนี่ยเรากล้าพูดได้เลยนะ ตั้งแต่ทำงานซอฟต์แวร์มา คุณจ่ายเงินอ่ะคุณแม่งไม่มีทางรู้เลยว่า quality ของซอฟต์แวร์คุณอ่ะแม่งเป็นยังไง ไม่มีทาง ยกเว้นแต่คุณจะดึง code base มาแล้วดึงโค้ดดู ซึ่งคุณก็ไม่ทำเพราะถ้าคุณทำได้คุณก็ไม่ได้จ้างซอฟต์แวร์ตั้งแต่แรกถูกปะเพราะฉะนั้น คุณไม่มีทางรู้เลยว่า quality คืออะไร แต่ quality อ่ะคือสิ่งที่ justify future เว้ย in the long run นึกออกปะ สมมุตินะบริษัท A บริษัท B deliver software ให้คุณได้เหมือนกัน บริษัท A ซอฟต์แวร์ห่วยแตกเหมือนว่า inside นะห่วยแตก ซอฟต์แวร์ B แบบ perfect แต่ outcome เหมือนกัน แต่คุณเป็นลูกค้าคุณมองไม่เห็นเว้ย นึกออกปะคือคุณมองไม่เห็น คุณจะรู้ได้ไงว่าอันไหนดีกว่ามันเดี๋ยวใช้ได้งานได้เหมือนกัน ถูกปะแต่สิ่งผมจะบอกความแตกต่างให้ สิ่งที่มันแตกต่างคือ เมื่อวันหนึ่งที่คุณจำเป็นต้อง extend scale code base เดิม ที่คุณจ้างบริษัท A หรือ B เขียน นั่นแหละเริ่มจะมีปัญหาแล้ว เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าถ้าสมมติว่า code base แม่งแย่ quality แม่งห่วยแตกเนี่ย ประเด็นแรกคือจะ scale ยาก สมมุติว่าบริษัทที่คุณไปจ้างไม่ใช่บริษัทเดิม สมมตินะคุณไปบริษัทใหม่ คุณไปบริษัทใหม่แล้วคุณบอกว่าเออเนี่ยผมต้องการ extend บริษัทนี้งานเดิมที่ผมเคยทำมา คำถามอยู่ที่ว่าถ้าเขาเปิด code base มาแล้วแบบแม่งเละเทะไปหมดคุณคิดว่าเขาจะใช้เวลามากหรือน้อยในการที่จะ extend มัน อันนี้เราพูดในแง่ที่มัน possible นะ โอเคปะเพราะฉะนั้นมันจะมีบางเคสที่มันยากใช่ไหมพวกงานเขียนใหม่ง่ายกว่า นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นแรก ถูกปะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเออ มันจะ work หรือเปล่า ถ้าสมมติคุณรับ quality แย่ๆถูกไหมที่ quality มันเป็นสิ่งที่เรา prove ยาก quality ของโค้ดแม่งคือสิ่งที่คุณ trust อย่างเดียวเลยเว้ยในฐานะ client ในฐานะลูกค้า คุณต้อง trust บริษัทนี้เท่านั้นเว้ย นึกออกปะมัน prove แทบจะไม่ได้เลยเว้ยนึกออกปะเรา prove ได้เอาจริงเขียน spec ออกมาให้ได้เลย prove ให้ได้เลยว่า quality ของโค้ดเป็นยังไง แล้วทำไมเราถึงทำแบบนั้น เราเขียนได้ถ้าเขาต้องการ ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันจะนำไปถูกประเด็นที่ 3 คือ structure structure คือ how we work คือส่วนตัวเนี่ยเราทำงานกับหลายบริษัทหลาย setting มาถูกไหม เรา how ใน at scale อะ how we work matter มากๆเนอะ ลูกค้าแม่งไม่เห็นหรอกเว้ย เอาจริงๆลูกค้าแม่งไม่เห็นหรอก แต่สิ่งที่เราทำอ่ะ มัน dictate result เลยเว้ย เราเป็นคนที่อยู่ข้างในเรารู้อยู่เลยเว้ย project management เป็นยังไง นึกออกปะ team management เป็นยังไง scope งาน การแบ่งงานนู่นนี่นั่น อะไรคือแบบมัน matter ทั้งหมดเลยเว้ย นึกออกปะคุณทำ sprint ยังไง คือมันสำคัญ เพราะว่ามัน result outcome มัน matters นึกออกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา work เนี่ย matter เรายินดีที่จะแบบเฮ้ย go through เลยว่าเราทำงานกันยังไงนึกออกเพราะว่ามันคือความจริง มันคือสิ่งที่เราทำมันคือสิ่งที่ลูกค้าสามารถ expect ได้ว่าเฮ้ยเขาจ้างเราแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาได้ด้วย process แบบนี้ โอเคปะ แล้วก็สุดท้ายข้อสุดท้ายเนี่ยอันนี้สำคัญเนาะอันนี้ซึ่งจะลิงก์ไปหาประเด็นแรกที่เราพูดก็คือเรื่องของ relationship เรื่องของ long term relationship คือเรารู้สึกว่า business คือธุรกิจหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ยเขาเริ่มต้นเล็กถูกไหมเวลาเขาโตขึ้นเรื่อย ๆ เนี่ย พอถึงจุดหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาอยากต้องการ solution ความช่วยเหลือในแง่ของสมมติเขาต้องการ software integration ในการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่เขามีอยู่ถูกไหมเรารู้สึกว่าการที่เขาเดินมาหาเราแล้วบอกว่าเฮ้ยเขาต้องการเนาะออกมาปัญหานี้ต้องแก้นะเขาแบบเขาคิดว่าซอฟต์แวร์น่าจะช่วยได้ถูกไหมที่เรารู้สึกว่าการเราไม่อยากมองให้มันเป็นแบบ one shot อะ เนาะปะเราอยากมองเป็น relationship มากกว่า เพราะว่าเราอยู่ตรงเนี้ย for the long game โอเคปะเราไม่ได้มาแค่แบบแป๊บเดียวแล้วจบถูกไหมเพราะฉะนั้นเราสร้าง relationship กับ business owner ดีกว่ากับเออเขามองธุรกิจเขาอีก 5 ปีเป็นยังไง ถูกปะจะมีสักกี่คนที่นั่งคุยกันเรื่องแบบ อ๋อเออเดี๋ยวโอเค solution เนี้ยเข้าท่า work คุณมองธุรกิจคุณยังไงอีก 5 ปีถึง10 ปี ถูกปะซอฟต์แวร์มันถูกเขียนออกมาให้ last forever เว้ยนึกออกปะแต่แน่นอน at some point มันต้องมีการ adjust การเปลี่ยนแปลงนึกออกปะเป็นเรื่องปกติถูกไหมแต่เราต้องมองแบบ long shot ถูกปะเพราะงั้นเรารู้สึกว่าเออแม่งมันเป็นสิ่งที่แบบสิ่งที่สำคัญเนาะที่ในการสร้าง relationship กับตัว client เองตัวบริษัทเอง ก็นั่นแหละคร่าวๆเนาะก็แค่นี้ สุดท้ายแล้วนะ ก็ถ้าใครมีสนใจเรื่องงานนะ เอาเรื่องงาน เรื่องงานอยาก consult เรื่องงานก็ทักมาคุยกันได้นะเดี๋ยวจะเอา contact detail ใส่ไว้ใน caption ใน description ข้างล่างนะ ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ